สวัสดีตอนเย็นอีกครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้มาค่ำครับ มาใส่หนูคือเก่าแล้วครับ ซ้ำหมายเก่าครับพี่น้อง เพราะว่ารู้สึกว่าหนูตัวผู้ผมบ่ได้จักโตเลยมื้อเช้านี่ ได้แต่หนูตัวเมียครับ เอามาเบิ่งครับ หมายครับ หมายผมนี่ก็จะประมาณนี้แหละครับ ใช้น้ำร่องครับ ร่องทางกินน้ำครับ มีฮอยตีนฮอยหยังเหลี่ยมๆ อยู่ เอา คือคิดว่าสิมีโตแล้วครับ อ่ะ โอเคครับ แล้วมื้อเช้ามาเจอกัน มื้อนี้ก็เมนูอ่อมหนูครับพี่น้อง อ่อมหนูอ่อมเตาฟืนครับ อยู่แบบบ้านๆ ครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปนะครับ อ่อมหนูครับ อ่อมหนูสองตัวกับเครื่องในชุดมื้อเช้านี่นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆ ครับ อ่อมล้วนให้มันสุกๆ ก่อน จั่งค่อยใส่ผักชีครับบัดนี้ ผักชีตามด้วยผักอีตู่บัดนี้ ผู้ใดอยู่ใกล้มากินนำกันนะครับเด้อ แถวพานทองนะครับ ลูกน้องกำลังมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ มื้ออื่นไปยามหนูนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ ไปยามหนูนำกันครับ บัดนี้มากับเสี่ยยูอีกแล้วครับ อึดเวียกครับบัดนี้ หาทางนี้จักหลังวะ สามหลังถือว่า เก็บทางนี้ก่อนครับ ไปเก็บทางพุ้น เห็นว่าด้วงมันอีกบ่ ด้วงเลยวะ <laughs> มิดอิ่มซิมครับพี่น้อง ใส่หมูหมวดดักๆ ไปมันเหลือครับ เลยใส่ถิ่มไปเลย อ่ะ ตรงนี้อีกสองอันครับ เอ้ย มาสามไม้เก่าครับ จักมีตัวบ่มี ใส่ดะไปเลย ด้วงมันเหลือ เขาเลยเสียบเสียบ โอ้ย นิ่งคือเก่า บ่มีตัวผ่านเลย
น่าจะหมดละ
โอ้ เปิดหัวบ่สวยเลยครับ โทษ โทษ เปิดหัวบ่สวยเลยว่ะ สามหลังนี่ ฟ้าวสามหลังอยู่บ่ สามหลังอีหลี อ้าว ฟ้าวเลยครับ อ่ะ นี่ด้วงเหลือนะครับ ใส่บ่เบิด ไปใส่สระไว้เลย อ่ะ ไปทางพุ้นครับบัดนี้ มันจะมีตัวเหลือบ่พี่น้องอยู่เนี่ย ผมใส่ซ้ำหม่องเก่าครับ ตัวมันถืกแมงวันแหละ ผมย่านตัวผู้มา เขาเถื่อมันมาครับ นิ่งครับ มิดอิ่มซิม มันหมดแล้วบ่ เก็บหมายก่อนครับ ไม่ยังหมายล่ม มีใส่ไปไหนล่ะ ซ้ำหมายเก่า มันจะมีตัวบ่พี่น้อง โอ้ย นี่ก็นิ่งครับ บ่มาใกล้เลยว่ะ เอาไปเบิ่งทางพุ้นครับบัดนี้ มึงหาตัวนี้ มันมีตัวเหลือบ่พี่น้อง โอ้ย นิ่งคักนิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขอได้ออกครับ ได้บ่ได้กะซ่าง ขอได้ออก มีความสุขแล้วครับ มันม่วนไป เคร่งเครียดกับชีวิตครับ เอา ดูหลังนี้สิ หลังนี้สิ มีตัวไหม นิ่งครับ โอ้ย บ่มีตัวนะครับพี่น้อง ไปทางพุ้นครับบัดนี้ นี่เรื่องอยู่ นี่เด้ นี่ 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 เอา เดี๋ยวอยู่มาหัดใส่ดวงครับ ใส่อยู่รอตีนแต่ของนี่มันจะไปถืกดิ ใช่ละ ดวงตัว ใส่ใส่ โอ้ย มิดซีรีพี่น้อง จุ่ม เอา หัดไปใส่ไปเลยละไป ของผมดูบัดนี้ โอ้ เอาก็ใส่ใกล้กันเถอะ เอา ด้วงล่มๆ ไหมพี่น้อง บาดเนี่ยมึงอะ โดนสิครับ บอกเอฟบ่ โอ้แม่เจ้า ตัวผู้ตัวแม่วะ ยังมีตัว ยังมีตัว เอ้า ตัวผู้ตัวเมีย เอา ยังมีตัวเว้ย ยังมีเหลือ ยังมีเหลือ เออ เป็นไง ใส่บ่ถืกข้างมัน มันสิเข้าที่หนูอะ เอาไปดูอีกสองสามหลังครับพี่น้อง อู้ ขวยจังดี มันขวยนูนขาวตัวนั้น มันพวกใส่ หนูทองขาว มันพวกหนูน้อยไปนั่น เอาไปดูต่อครับพี่น้อง แต่ละ ผมใส่ไปไสเนี่ย แม่งก็ใส่จอกันเถอะ ด้วงเสียอยู่ ด้วงบ่เห็น เขาใส่ไปใส่ปะ พี่ โอ้ ใส่หมายคนละหม่อง ใส่คนละหมายคนละหม่อง เอา หนูผู้ติ อ้าว ยังมีตัวครับ ได้ตัวผู้แล้วปะนะ เพราะว่าผมบ่ทันได้ตัวผู้ให้นี่ เอา ดูนี่สิ หลังนี่ ใส่น้อ ใส่ไปใส่น้อนี่ ผมใส่ไปใส่ โอ้ย อ้าว ชิบหายแล้ว หลังนี้คือลั่นวะ หลังนี้ลั่นวะ หลังนี้ลั่นอยู่ ลั่นแบบใดวะ จกดากได้นี่ โอ้ เสียของเลย เออ หนูจกดากครับ จะปิดท้ายดีอยู่ มันคือได้เข้าทางหลังวะ มาซ้ำเถอะวะ จ่งไว้ถ่ามันเป็นแนวต่อไป ไปครับ อีกหลัง จะได้กินบ่ โอ้ ได้ตัวเดียว พอได้ผัดได้อ่อม เอาไว้นี่ก่อน อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่งหน้าปากฮู ฮูเมื่อวานนี่แหละผมซ้ำครับ แต่เรา อุ๊ย อุ๊ย โอ้ ผมซ้ำฮูเก่า บ่รู้ว่ามันดีเข้าบ่ เพราะมื้อวานมันปีนเข้า แต่ว่าด้วงบ่ลั่น เป็นหนูน้อยหนูใหญ่ อุ๊ย อุ๊ย วันนี้นิ่งเลยครับ อ่ะ ไปสรุปยอดกันเลยครับ โอ้ หลงพี่น้องเอ้ย ด้วงเสียครับ ลืม เหลืออีกสองอันใส่บุ ผมใส่ใส่ละ เอาเบิ่งก่อน มีตัวปะ นี่ครับ ป๊าด เป็นตามีเขา เป็นตามีโตเขา ก็บ่เขาวะ อ่ะ คุณครับ อีกหลังหนึ่งเห็นแล้ว สวัสดีครับ ไลน์สั่งงานเข้า มาดูสิ จะมีตัวไหม หลุดเลยครับ เจ็บเขาจอมุนบัด ลองนี่ผมใส่ นิ่งอีกครับ บ่เป็นหยังครับ ได้อ่อมแล้วล่ะ ได้ผัดได้อ่อมอยู่ ไปสรุปยอดเลยครับพี่น้อง บัดนี้ สรุปแต้มครับพี่น้อง <laughs> พอได้อยู่ได้กินครับ มาซ้ำหมายเก่า ได้หนูผู้ครับ หนูที่คิดว่ามันที่เหลือนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้หนูผู้ไปเลยรอบที่แล้วแล้ว อ่ะ มื้อนี้กะมันหมานครับ พอได้อยู่ได้กิน พอได้อ่อม สิได้ผัดกินครับตัวนี้ อ่ะ ฝากกันไว้ครับ อีสานพรานสปอร์ต อึดเวียกทีม เสี่ยยูเมืองเลย เบิ้มหน้าวังครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม กดไลค์กดติดตามให้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชม ขอบคุณครับพี่น้อง